สวัสดีครับพบกับช่องพลายทองใบพังแตงโมนะครับ อันนี้ สองหนุ่มหล่อจะไปไหนกันก็ไม่รู้ครับ
ไม่ได้ไปไหน
ขัดงานแต่เช้าเลยนะครับ
ไม่ได้ไปไหนตอนแรกมีงานครับแล้วขึ้นแล้ว
ทำไม
แขกไม่มาครับ
แขกไม่มา แขกไม่มาก็คนไทยมาได้อยู่
มามามา
นี่ครับ เออ นาต้าไม่อาบน้ำเด้ แล้วก็เลย
อันนี้แบบขัดให้เงาเลยนะครับเหมือนพลาสติกเลย
แอว่าแอพลอยจุขัดง่าวอ่ะ
พี่พลอยขัดงานหน่อยวะพี่พลอย
นี่
เออ ล้างอย่างดีเลยวันนี้
รอ
ขัดอย่างดีเลยนะครับ
ขัดรอวันช้างไทย
ขัดรองาน
<laughs> ขัดหางานบ่
นี่ขัดรองานครับผม
นี่ก็พี่พายเบนซ์นะครับพี่พายเบนซ์
โอ้
บนสูงให้ลูก
รอเนาะ
รองานครับผม
รอมากเลยว่ะ
ไหนดูฟันหน่อยไว้ไม่ให้ดูเลยฟันบนสูงให้ดิ
หืม <laughs>
บนนี่
โอ้ยขัดกันใหญ่เลยครับ
เอาไปขัดนะครับเพราะว่างานแคนเซิลมาเช้านะครับ
<laughs>
เอาออกมาแล้ว ถามนักขันหน่อยถามนักขันว่ายังไง
ทำนะคันอะไร
ถามว่าไงครับ
งานจะไปงานอะไรกันครับ
นักขันรับงาน
<laughs> ทำไมครับงานอะไรครับ
แขกไม่มาครับแขกไม่มา
แขกไม่มาก็ไม่เป็นไร
พระบะ ก็รับแขกธรรมดาครับ
<laughs> ขัดรองานวันที่เจ็ดใช่ไหม
รองานขัดรอ รอเจ้าภาพ
ไม่ใช่ขัดรอนะขัดขัดหางานใช่ไหม
ขัดรอเจ้าภาพครับ เออ
<coughs>
ขัดขัดรอเจ้าภาพ
ฮัลโหล แต่ตัวไม่ได้ช่วยอาจารย์เลย
เออ
เอออย่าที่หน้าโว้ย มา
เป๊ปซี่ทำไมทำหน้าไม่พอใจเลย
วัดดู
นี่ครับ
ขัดงาน ครับ
<laughs> น้ำรอน้ำรอ <laughs> พี่เบนพี่เบนไม่เคยขัดงานก็ขัดนะวันนี้เนาะ
ก็ถอดแล้วก็เลยขัดไว้ครับ
เออ ไม่ขัดก็รอแล้วเป๊ปซี่
นะครับ ขนมกิน
ทุกวันนี้แป๊บ
อ้าว
เออ เป็นผัวที่ดีมากเลยให้เมียล้าง
เราก็ยืนดู
เป็นเป็นเป็นผัวที่ดีมากเลยครับนาต้าครับครับนาต้านี่อยู่ดีมากเลย
นู่นเมียก็ล้างเห็นไหม
เออ ใช้เมียนะครับใช้เมียล้างนะครับ นาต้านี่ไม่ไหวแล้วนาต้านี่ เมียเป็นคนล้าง ผัวเป็นคนยืนดูนะครับ โอ้ไม่ไหวเลยนะครับนาต้าครับ
ตาด้วยล้างตาด้วยตาไปด้วย
ไม่ไหวเลยนาต้าเนี่ย <laughs> พี่เป๊ปซี่พี่เบนซ์พี่พลอยนี่เมียเขาได้ทุกทุกเชือกเนาะ เขาได้ทุกเชือกเลย ส่วนมาก ส่วนมากเอ่อ
ไม่กว่าได้อยู่ครับ
ผู้ชายจะไม่ค่อยทำงานนะครับ <laughs> ใช้แต่เมียนะครับ
เรื่องจริงสิไอ
ผู้ชายจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะครับ ใช่ไหมนะครับ เนี่ย พี่เบนซ์กับอ่าพี่พลอยอ่ะ ให้แต่เมียทำงานใช่ไหมเออให้แต่เมียดูแลช้าง
เออนะนะทำเอง
เนี่ย
อย่างนั้นโลกไม่กลมไม่มาอยู่ด้วยกันหรอก
อันนี้ต้องถามต้องถามนับเลือดก่อนนะครับ ว่านักขันทำเองหรือ
นะนัด
หรือเมียทำ ช่วงนี้นักขันต้องทำเองว่าพี่เป๊ปซี่ตกมันนะครับ
ไม่ตกมันไม่ตกมันละ
เดี๋ยวก็ถ้าวันนี้ขี่ออกไปนะครับ ก็ตกเหมือนเดิมนะครับ
แล้วเนาะเขาเขาไม่กลับไปนู่นเลย
มาได้ยังไง
เป็นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่รู้
นาบินไม่ได้ไปกองพะงันแล้วบ่ ไปตอนไหน
นี่ครับ สองหนุ่มรอ สามหนุ่ม
ตอนนั้นผมก็ไปอยู่เองตอนนั้น ตอนนั้นผมไปยก
อ้าวลองแล้วนะครับ ลองแล้ว
เออผมกลับมาพร้อมตะนวนนั่งรถมาบินกลับมา
นี่ครับอันนั้นก็พี่พลอยนะครับ พี่พลอย
กลับกับตะนวนเนี่ย
<coughs> นี่พี่พายเบนครับ
นั่งรถนาข้ามมาจาก
มีแต่เชือกหล่อๆเลยนะครับ แต่พี่พลอยจะเป็น
นานแล้วหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว
สีดอนะครับสีดอเขาไม่มีงานครับ
ที่ว่าตะนวนไปอยู่กับน้าตอนนั้นนะ ผมก็ไปอยู่นั่นเลยเอาไปยกแต่อยู่สวนอยู่สวนเจ้าของบ้าน
นี่ครับ อันนี้ตาอ้วน
อ๋อตัวนี้เหรอ
ลองกินอย่างเดียวเลย
ไอ้มันงั้นมันอยู่นั่นมันก็ทำเงินที่หายไปปวงอยู่นั่นน่ะตอนนั้น
ได้อยู่แต่มันทำได้ไม่นานเท่าไหร่มันตกมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันตกมันครั้งแรกอยู่นั่นแหละ
ครับ
ไม่ได้ไปนะ
ฮะ
ไม่ได้ไปละ
มันแต่ไป
เขาก็เชื่องอย่างเงี้ย
<laughs> อุตส่าห์
ตาสักอ้วนเนี่ย
อุตส่าห์ล้างยังรอเลย
อ๋อ
ยกแทนตีโต้ตีโต้มันกลับแล้วผมยกแทนมัน ไอ้ตีโต้มันกลับ
หญ้าสวยยังตัดตรงนี้บ่
ตรงนี้ฮะไม่มียาแล้วหมดยาแล้วเหลือตรงนี้ตรงเดียว
รอสับปะรด
ทุกวันนี้ผมหากินอันแบบเนี้ยขี่มันไม่ค่อยขี่แล้ว อาบน้ำคนละหกร้อย อาบเสร็จก็ให้ป้อนกล้วย ถ่ายรูป
ทำไมไม่อาบทำไมไม่ถูเซาหน่อยนี่ ถูเซาหน่อยวะ
อยู่ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยชอบแล้วมันเปลี่ยน
เจ้านะ อาบเดี๋ยวก่อน
<coughs>
ครับ
กินยาก่อน
มันจะพาเดินถ้าพาเดิน พาเดินป่านี่ก็คนละพันสอง ทีนี้เราได้เป็นกลุ่มนะลูก เราไม่ใช่ได้คนสองคนเราได้ทีละสิบคนอ่ะ เดินก็ยิ่งชอบแล้วน้องช้างเนาะ
แต่มันใหญ่อย่างนี้เราก็ไม่อยากไปทำแล้วทุกวันนี้มันใหญ่แล้วเป็นหนุ่ม
เออมันอันตรายแล้วเนาะ
มันไม่เหมือนเด็กๆแต่ก่อนใหม่ๆดิกำลังตกมันครั้งแรกมันยังขี่ได้นะ
เนอะ
ผมอยู่นู่นตกมันยังเดินแขกเลย ครั้งแรกเลยไปตกอยู่เกาะพะงันผมขนแขกทั้งตกมัน
วันนี้มันเชื่องเกินครับเนี่ย
อืมไม่เชื่องหรอกทุกวันนี้มันโตแล้วเราก็กลัวมันกัน
เออ
ต่อไปต้องให้ต้องฝึกให้เมียขี่แหงานแล้วนี่
ไม่ขี่นาเข้าห้องน้ำให้เมียจุ่มหูนะนั่นที
นาตา
เมียเข้าไปเก็บขี้ตอนตกมันตกอะไร
ต้องต้องฝึกแล้วต้องฝึกแล้ว
ให้ขี่ไม่ขี่ ถ้ามันจะขี่ไม่ได้มันไม่ขี่ นู่นข้างนู้นนู่น
เนี่ย
เอา
สั่งได้นะครับสั่งอย่างเดียวเลยนะครับ
ถูเลย เอาให้หมดหน่อย ถูนี่มันนี่
โอ้มือสั่น
นี่เราลงโฆษณาฝรั่งมาตึมเลยเนี่ย ถ้าอยู่โน่นนะ
พี่พ่อยขัดงานตอนไหนครับ <laughs> พี่พลอยพี่ อันนี้ก็รอเมียมาเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมนะต้า
ถามเขาว่า
<laughs> รอเมียมามาขัดเหมือนกันนะ
ต้องอันนั้นน่ะ ไอ้ผมมีบารมีขี่อะไรได้นี่ ฮะ ไอ้ผมมีบารมี เออช้างเขาใครไม่มีบารมีขี่ไม่ได้นะพี่พลอย
เออ
เราดู นี่ขัดข้างนี้ในนั่งนี่ไว้ไว้ หน้ามันเปิดมันเลย
ขัดเศร้าวะ
นี่ขัดข้างนี้นะครับ การของมึง
แป๊บซี่
การของมึงสีตั้นสองของกูสามตั้นโอ้ของกูสีตั้นกูชนะมึงของมึงสองต้นของกูต้นเดียว อ่า เอา แสดงว่าสามมึงจอยแห้ง
รอแล้วรอแล้ว
แม่ว่าตา แมน การเลี้ยง
เอฟซี
คุณภาพ
เป๊ปซี่
การของมึงสามตั้นหาของกูสามตั้นไม่แพ้
ของกูเอาแค่ตันเดียวพอ
นี่ครับพี่เป๊ปซี่ก็ อาบน้ำนะครับ แต่ง หล่อมากเลยครับ อาบน้ำแต่เช้าเลยวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง พายทองใบพังแตงโมนะครับ สวัสดีครับ